สวัสดีค่ะ จ่อย สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนาวอีกแล้ว-9 องศา เอาอยู่ไหมเนาะวันนี้น่าจะเอาอยู่ <laughs> โอ้ my god เจ็บนิ้ว สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายเสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะ เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะ สวัสดีค่ะพี่จันสวัสดีค่ะคุณเบญญาภาสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ ใส่เสื้อ3ตัวอีกแล้วอากาศ-9 องศาขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์แป๊บแชร์แป๊บ6 โมงของไทยแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเที่ยงของนอร์เวย์นะคะ สวัสดีทักทายตอนเที่ยงของนอร์เวย์ เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะพี่ต้อยคนสวยสวัสดีค่ะ เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้นอร์เวย์-9 องศาค่ะเพื่อนๆ วันนี้นอร์เวย์-9 องศา สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ชัดใช่ไหมคะเพื่อนๆ เสียงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีทักทายนะคะเพื่อนๆได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ Can you hear me? Can you hear me? สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยุสวัสดีค่ะ Wi-Fi ไม่ชัดเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ Wi-Fi ไม่ชัดเจนเลยใช่ไหม 6 โมงของไทยแล้วเนาะ สวัสดีตอนเที่ยงของนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีตอนเที่ยง ประเทศนอร์เวย์เพิ่งจะเที่ยงนะคะเพื่อนๆ ประเทศนอร์เวย์เพิ่งจะเที่ยงค่ะ ประเทศไทยจะ 1 ทุ่มแล้วเนาะ <laughs> มืดแล้วใช่ไหมคะ ที่ประเทศไทยมืดแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณยุ สวัสดีค่ะ เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะคุณยุ สวัสดีค่ะคุณทองลา สวัสดีค่ะ เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะเพื่อนๆ เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะ เกือบ 1 ทุ่มแล้วเพื่อนๆทานมื้อค่ำหรือยัง Have you had dinner yet? Have you had dinner yet นะคะ เพื่อนๆทานมื้อค่ำหรือยังคะ จนจะ 1 ทุ่มแล้วเนาะ ทางนี้เพิ่งจะกินกาแฟรอบบ่ายค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทางนี้กินอาหารเช้าเมื่อตอน 10 โมง แล้วก็กินกาแฟรอบบ่ายนะคะ เพราะเพิ่งเที่ยงค่ะ ตอนนี้เพิ่งเที่ยงของนอร์เวย์ ตอนนี้เพิ่งเที่ยงของนอร์เวย์ โอเค ในเสียงช่องแดงชัดเจนนะคะ ช่องแดงเสียงชัดเจนค่ะ ทางนี้เพิ่งเที่ยง แต่ก็กินข้าวเช้าตอน 10 โมงแล้วนะ เพื่อนๆหลายๆคนนี่กินข้าวเย็นเนาะ ทานข้าวเย็นกันอยู่ใช่ไหมคะ สามารถถามเพื่อนๆที่ไทยได้ว่า Have you had dinner yet? Have you had dinner yet? นะคะ เพื่อนๆทานมื้อค่ำหรือยังคะ เพื่อนๆทานมื้อค่ำหรือยังคะ ใครที่ฝึกอังกฤษตั้งแต่ 1 มกราเป็นต้นมา ตอนนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ 30 วัน 30 ประโยคเนาะ ถือว่าเก่งมากๆเลยทำเพื่อตัวเองนะคะ ฝึกอังกฤษแล้วเข้าเว็บเดทนะ ใครที่ฝึกอังกฤษมาแล้ว 1 เดือน 30 วัน พอได้พื้นฐานภาษาอังกฤษแล้วเข้าเว็บเดทหาแฟนฝรั่งเลยนะ สวัสดีค่ะคุณจิต สวัสดีค่ะ เสียงสัญญาณชัดเจนเนาะ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ อากาศ -9 องศา เสื้อสีชมพูเอาไม่อยู่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าอากาศ -9 องศา เสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูสามีซื้อให้เอาไม่อยู่นะคะ ก็เลยต้องใส่เสื้อตัวนี้อีกนะคะ ใส่เสื้อโค้ทดีกว่า สวัสดีค่ะคุณจิต สวัสดีค่ะ Where are you living? คุณจิตอยู่ที่ไหนคะ Where are you living นะคะ ดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตของพัด เน็ตมันไม่ชัดเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คุณหนูกินธนสาร สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวพัดขอปิดสัญญาณเน็ตเครื่องนี้ก่อน Wi-Fi นะ บ่นกับสามีหลายรอบแล้วว่า Wi-Fi มันไม่ชัด บ่นกับสามีหลายรอบแล้วว่า Wi-Fi ไม่ชัด นางก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อซิมให้ใหม่ ตอนนี้ซื้อซิมแล้วหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆ ซื้อซิมของนอร์เวย์ใช้เน็ตของนอร์เวย์ สวัสดีค่ะ Where are you living? เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะ ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจการกดไลค์กดแชร์ นางก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อซิมให้ใหม่ โอเค เสียงสัญญาณชัดเจนแล้ว ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้วันจันทร์ Today is Monday เนาะ การฝึกภาษาอังกฤษเนาะเพื่อนๆ ฝึกประโยคสั้นๆ ง่ายๆ วันนี้วันจันทร์ Today is Monday นะคะ Today I wearing black color วันนี้ฉันใส่สีดำนะคะ How was your day? เพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์เนาะ เพราะฉะนั้นการจะเก่งภาษาอังกฤษไม่ยากเลย ขอให้ฝึกทุกวันวันละสองประโยคสามประโยคก็ได้ แล้วฝึกสองภาษาสองภาษาก็คือภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วย พูดกับลูกหลานของเราก็ได้ Good morning สวัสดีตอนเช้า Are you hungry? คุณหิวไหม เริ่มฝึกพื้นฐาน เพราะว่าลูกหลานของเรากำลังก้าวเข้าสู่อาเซียนต้องได้ภาษาอังกฤษ พอเขาเรียนจบมาเขาสมัครงานเขาได้งานมันก็ดี หมายถึงว่าเขาเป็นตัวเลือกนะคะเขาจะเป็นตัวเลือกที่บริษัทเขามองเป็นอันดับแรกว่าคนมีความสามารถพิเศษ ได้ภาษาอังกฤษฟังได้พูดได้เขียนได้ภาษาอังกฤษนะคะเช็คเช่นเดียวกันคุณฝอก็เหมือนกัน ถ้าใครที่ยังโสดอยู่ ขอเสียงสาวโสดอยากได้แฟนฝรั่งหน่อยค่ะ ขอเสียงแม่เลี้ยงเดี่ยวอยากได้แฟนฝรั่งหน่อยค่ะ พิมพ์เลข 1มาหน่อยค่ะ สาวโสดอยากได้แฟนฝรั่ง พิมพ์เลข 2แม่เลี้ยงเดี่ยวอยากได้แฟนฝรั่งเนาะเพราะฉะนั้นอยากได้แฟนฝรั่งฝึกภาษาอังกฤษก่อนเลย อย่างน้อย 30 วัน ให้เรามีพื้นฐานนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเรานะคะก็จะมีแฟนฝรั่งโดยเราเข้าเว็บเดทนะ ในวิดีโอของพัดพัดมีเยอะแยะมากมายเนาะสวัสดีค่ะ คุณสังวานสวัสดีค่ะ คุณลีนี่สวัสดีค่ะ คุณน้ำพึ่งสวัสดีค่ะ คุณจอยสวัสดีค่ะ คุณกริ้งสวัสดีค่ะ พัดเป็นคนหนึ่งที่พอหลัวเก่าตุยนะคะ ก็เริ่มฝึกภาษาอังกฤษ พอฝึกภาษาอังกฤษมีพื้นฐานนิดหน่อยก็เข้าเว็บเดทจนได้แฟนฝรั่งนะคะ เพื่อนๆเนาะแล้วพัดก็พยายามเปิดกล้องนะคะ เช็คตัวตนฝอ ฝอจริงหรือเปล่าสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ เปิดกล้องคุยทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อบริหารเสน่ห์ตัวเองหนึ่งฝอจะเริ่มหลงรักในความสวยของเราก่อนนะคะ ตาเนื้อนะคะเขามองเห็นความสวยของเรา หูเขาฟังเสียงของเรา เขาก็จะเริ่มหลงในเสียงของเรา หลงในหน้าตาของเราก่อน เพราะเราคุยผ่านกล้อง ต่อมาพอเขาโทรหาทุกวัน เราเริ่มฟังเสียงเขาคุ้นแล้ว เราถามมาต่อไปเรื่องเดียวกันได้แล้ว แสดงว่าฝอตัวจริงแล้วฝอตัวจริงแล้วถ้านะคะเขาสนใจในตัวเราเขาเริ่มมีใจให้เรานะคะเขาก็จะเริ่มส่งเงินให้เราใช้ หรือมี plan จะไปเจอเราที่ไทยนั่นเอง ไม่มีคนโสดเลยเหรอคะเพื่อนๆไม่มีคนโสดเลยเหรอคะอ่ะ Share more share more share more share more เดี๋ยวพัดขออนุญาตแชร์เข้าบ้านเขียวนะ ขออนุญาตแชร์เข้าบ้านเขียวแป๊บหนึ่งหน้าจออาจจะดำแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆหน้าจออาจจะดำแป๊บหนึ่งนะแชร์เข้าบ้านเขียวแป๊บหนึ่งค่ะ กลับมาแล้วค่ะ อ่ะ ไม่มีคนโสดเลยเหรอคะเนี่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่โอเคใช่ไหมคะเพื่อนๆ อ่ะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่โอเคไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจ คุณจิตมีเวลาฝึกภาษาอังกฤษไหมคะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ Darling Wi-Fi okay? You can check Wi-Fi from TikTok. Wi-Fi okay now? Why slowly picture? บ่นให้สามีฟังแล้วนะคะเพื่อนๆนะ สัญญาณเน็ตไม่โอเคเลย ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจ 238 ใจขอบคุณค่ะ Where are you living คะคุณจิต คุณจิตอยู่ที่ไหนคะ Where are you living สวัสดีค่ะ พี่พล สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆ user เลยนะคะ ก็พัดก็เริ่มฝึกภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจนได้แฟนฝรั่งแล้วก็จนย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ฝึกวันละนิดวันละหน่อยค่ะ วันไหนยุ่งก็ฝึกวันละ3ประโยค5ประโยค เสาร์อาทิตย์ว่างเยอะหน่อยก็ฝึก10ประโยค20ประโยค จดใส่กระดาษพูดพูดพูดท่องท่องท่อง สามีโทรมาก็เปิดกระดาษคุยกับสามีค่ะ แล้วก็พอคุยกับเขาสักพักหนึ่งก็ถามเขาเลย Good evening ค่ะ คุณดูเหวานะคะ Good afternoon from Norway นะคะ สวัสดีทักทายตอนกลางวันของนอร์เวย์นะคะ Good afternoon ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาลชอบรบกวนคุณตาลชอบแชร์เข้าห้องเก่งอังกฤษให้พัดหน่อยค่ะ รบกวนคุณตาลชอบแชร์เข้าห้องเก่งอังกฤษให้พัดหน่อยค่ะ พัดเริ่มฝึกภาษาอังกฤษมาค่ะ พอเราได้พื้นฐานเราก็เลยเปิดกล้องคุยกับแฟน ทีนี้แฟนเขาหลงความสวยของเราเขาหลงภาษาอังกฤษของเราเขาก็เริ่มส่งเงินให้ใช้นะคะ พอส่งเงินให้ใช้เสร็จก็ถามเขาเลยว่าเขาอยากไปเที่ยวไทยไหมนะคะ คุยจริงจังเลยนะคะ คุยแบบจริงจังเลย โสดจริงไหมอยากไปเที่ยวไทยไหมนะคะ คุยจริงจังเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ชอบคนคุยกันล่อนเสียเวลา สวัสดีค่ะ คุณตาลรบกวนคุณตาลแชร์เข้าห้องเก่งอังกฤษให้พัดหน่อยค่ะ ตอนนี้ตอตอปิดกั้นหนักมาก ตอนนี้ตอตอปิดกั้นหนักมาก แล้วก็เป็นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ จริงๆแล้วคือเป็นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยแหละ อากาศเย็นค่ะเพื่อนๆวันนี้-9องศา <laughs> วันนี้-9องศา เตรียมตัวออกเดทหรือยังคะ คุณตาลเตรียมตัวออกเดทหรือยังคะ สวัสดีค่ะ คุณภกาวันสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์-9องศาไม่พอลมเย็นด้วยนะเพื่อนๆ-9องศาไม่พอลมเย็นด้วยนะพอลมมาแบบนี้ต้องติดกระดุมเม็ดบนแล้วนะคะเพื่อนๆ ลมเย็นลมมาต้องติดกระดุมบนสุดเนี่ยค่ะ ต้องติดกระดุมบนสุด เพราะว่าลมเย็นมา ติดไม่ได้อีก ผ้าพันคอหนาไป มันมีลม ลมมันเข้าซอกคอเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตอตอปิดกั้นหนักมากเนาะ ตอตอปิดกั้นหนักมาก ก็เนาะ พัดก็แบ่งเทคนิคการฝึกภาษาอังกฤษไป บางครั้งบางวิดีโอพัดก็สอนภาษาอังกฤษเนาะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็ลอกเอาจดเอา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกของขวัญ พัดไม่เห็นคอมเมนต์ในช่องแดงเลยค่ะเพื่อนๆ พัดไม่เห็นคอมเมนต์ในช่องแดง โอเค now before not okay thank you สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอิม สวัสดีค่ะ อดบ่นกับสามีไม่ได้ ไลฟ์สดทีไรเน็ตไม่โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ คุณจิตเคาะจอเคาะใจ 214 ใจ ขอบคุณค่ะ คุณจิตอยู่จังหวัดอะไรคะ คุณจิตอยู่จังหวัดอะไรคะ สาวบุรีรัมย์ย้ายมาอยู่นอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ สาวบุรีรัมย์ย้ายมาอยู่นอร์เวย์นะคะ ก็เมื่อกี้ไปซื้อของกับสามีอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปซื้อของกับสามีก็เลยมาไลฟ์สดช้าหน่อย พรุ่งนี้ไม่อยู่บ้านค่ะเพื่อนๆ เรื่องของเรื่องคือพรุ่งนี้ไม่อยู่บ้าน พรุ่งนี้ไม่อยู่บ้านไปทรอนเยม ไปทรอนแฮม คุณสามีมีนัดกับคุณหมอค่ะ ก็เลยจะไปข้างนอกกัน ตอนนี้คุณตาลแยกแยะออกแล้วเนาะ มิจฉาชีพสแกมเมอร์เนาะ พอได้ภาษาอังกฤษพอได้คุยเนาะ ใครที่ยังอยู่ในกลุ่มเก่งอังกฤษ พัดก็แบ่งปันภาษาอังกฤษไปเยอะเลยเนาะ เพื่อนๆ ก็จดๆ ท่องๆ เอาค่ะ พัดก็เริ่มจดเริ่มท่องเอา สวัสดีค่ะคุณนุช สวัสดีค่ะ พัดก็เริ่มจดเริ่มท่องนะเพื่อนๆ จนเปิดกล้องคุยกัน จนเจอกันที่ประเทศไทย 10 ครั้ง แล้วก็ตอนนี้ก็บินมานอร์เวย์และย้ายมาอยู่กับสามีแล้ว พัดก็อยากให้เพื่อนๆ ขยันฝึกภาษา ขยันเปิดกล้องคุยกับฝอ อย่าไปกลัวฝอค่ะเพื่อนๆ เปิดกล้องคุยไปเลย ไม่ต้องกลัวเขาโชว์ ถ้าเขาโชว์ก็บล็อก ถ้าเขาโชว์ก็บอก I don't like goodbye ได้เลยนะคะ ถ้าคนไหนคุยสุภาพมาก็บอกกับเขา I'm glad to see you ดีใจที่ได้เจอคุณนะ You are very kind คุณเป็นคนที่ใจดีมาก ชมเขาให้เป็นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุวรรณ สวัสดีค่ะ เจอฝอดีๆ ก็ชมเขาค่ะ เจอฝอไม่ดีก็บอกไปเลย I don't like goodbye พูดตรงๆ ได้เลยค่ะ ถ้าเราฝึกภาษาอังกฤษแล้ว ให้เราพูดตรงๆ กับเขาไปเลย คนไหนไม่ชอบก็ไม่ชอบบล็อกแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปด่าเยอะค่ะเพื่อนๆ คนไหนชอบก็ชมเขา เขาจะได้โทรหาเราทุกวัน คุยแบบเพื่อนคุยและสบายใจเหมือนเราแหละ เราคุยกับใครแล้วเราสบายใจเราก็คุยได้เป็นเดือนนะ พอคุยได้เป็นเดือน 3 เดือน 6 เดือนแล้วก็คุยความชัดเจนไปเลยว่าโสดจริงหรือเปล่า อยากมาเที่ยวไทยหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณค่ะคุณสุหนาวแทนใช่ไหม ใส่เสื้อสามตัวนะคะ ใส่ถุงมือด้วย กางเกงพร้อมค่ะ กางเกงหนาเสื้อหนาค่ะ ถ้าไม่ได้เสื้อผ้าจากสามีเตรียมให้ก็คงจะหนาวน่าดูค่ะเพื่อนๆ คุณสุอยู่จังหวัดอะไรคะ คุณสุอยู่จังหวัดอะไรเนาะ ที่ไทยร้อนไหมคะ ใครอยู่ประเทศไทย ไทยร้อนไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณจารุณี สวัสดีค่ะ มาอยู่ที่นี่ถึงจะหนาวแต่สามีดูแลดีนะคะ ถ้าไม่ได้สามีนี่ ใครร้อนไหมคะ ใครอยู่ไทยร้อนไหมคะ อยู่ชลบุรีร้อนใช่ไหม อยู่ชลบุรีร้อนเนาะ ที่นอร์เวย์ -9 องศา สามีเขาเตรียมเสื้อผ้าให้ก็ไม่หนาวค่ะเพื่อนๆ อาการเพิ่งจะดีขึ้นพอไปเล่นสเก็ตมา <laughs> ก้นจ้ำเบ้า <laughs> ไปเล่นสเก็ตมาก้นจ้ำเบ้า เอาวิวสวยๆมาฝากค่ะ ใครร้อนก็มาแบ่งเอาไปนะคะเพื่อนๆ ใครร้อนก็มาแบ่งอากาศที่นอร์เวย์ไปหน่อยค่ะ นอร์เวย์ -9 องศาค่ะ นอร์เวย์ -9 องศา ไม่มีหิมะตกเลยนะคะเพื่อนๆ อากาศเย็นลงเย็นลง หิมะอันเดิมๆตั้งแต่ 10 มกราแล้วนะคะ ไม่มีคนอยู่กรุงเทพเหรอคะเพื่อนๆ มีใครอยู่กรุงเทพบ้างคะ มีใครอยู่กรุงเทพบ้าง มีใครอยู่ภาคอีสานบ้าง ในบ้านสามีเปิดจุดเตาผิงไว้ค่ะเพื่อนๆ จ้า กว่าจะได้กลับไทยก็ปีหน้านู่นเลยค่ะคุณสุ ปีนี้ไม่ได้กลับไทยแล้วค่ะ กลับไทยปีหน้านู่นแหละ อยู่ที่นี่อีกประมาณเกือบ 2 ปีนู่นแหละค่ะ กว่าจะได้กลับไทย อยู่ชัยภูมิเหรอคะคุณสุบาน How's the weather in ชัยภูมิคะ อากาศที่ชัยภูมิเป็นยังไงบ้าง อากาศที่ชัยภูมิเป็นยังไงบ้าง ที่อีสานร้อนไหมคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ภาคเหนือก็จะหนาวหน่อยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ภาคเหนือก็จะหนาวหน่อยเนาะ เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรบ้างของพัดเช็คสัญญาณไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ของเพชรเช็คเสียงสัญญาณ เสียงสะดุดไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเสียงสะดุดพัดจะได้ลงไลฟ์ พอดีพัดเปิดเครื่องของตัวเองไม่ได้เลย สัญญาณสะดุดใช่ไหม สัญญาณสะดุดใช่ไหม Look my phone darling. Look my phone. Look my phone. Without Wi-Fi. I think without Wi-Fi.
สัญญาณเน็ตสะดุดใช่ไหมคะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวพัดขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ สัญญาณไม่ชัดเลยใช่ไหมคะ ขออนุญาตลงไลฟ์เนาะ